อยู่กับผมออยนะครับในช่อง พลาย ทองสุขนะครับวันนี้มา ว่างๆก็เลยแวะมาเล่นกับ มิ่งมงคลนะครับ แล้วก็ค่ำแล้วเพิ่งจะเลิกเรียนครับเพิ่งเลิกเรียนก็เลยได้มาถ่ายครับ ช่วงค่ำครับ ดูน้องเขาครับ ดูน้องเขาเล่นครับ
มิ่งมิ่งมิ่ง มิ่ง
ตามครับ น้อง น้องเอาตามครับ น้องเขาก็เดินตามครับ เล่นด้วยครับ คุณแม่ก็จะห่วงนิดหน่อยครับ เพราะลูกยังเล็กอยู่ แม่ก็จะห่วงนิดหน่อยครับ เป็นบรรยากาศตอนค่ำ เดินตามครับเดินตามครับ เดินตามครับ ไม่มาครับ แม่หางดี สะดือเขาก็ยังบวมอยู่นะครับ สะดือแม่เขาก็ยังบวมอยู่ ช่องคลอดก็เริ่มหายแล้วครับ อุ้ย ให้น้องมีกินด้วย <laughs> น้องมียังกินไม่ได้ครับ ยังเล็กอยู่ น้องยังเล็ก ตัวเล็กมากครับ แม่หวงครับแม่ก็จะหวงนิดหน่อยครับ จะปล่อยเขาครับ จะกิน ไม่ให้กินครับ ตามอีกแล้วครับ ตามอีกแล้วครับ ตามมาครับ น้องมิ่งอยากเล่นด้วยครับ อยู่แต่กับแม่ครับ แม่ก็หวงครับ ก็มืดละ อืม มาหาคน มาหาอย่างเดียวเลยครับ มาดูครับ น้องเขาจะยังไงครับ มาดู หาเล่นคนเดียวครับ เล่นดินครับ น่าจะชอบ น่าจะชอบทรายครับ แม่ก็อยู่ตรงนี้ ไม่สนใจแม่เลย เฮ้ยเอาไงครับ เล่นดินแล้วครับ เป็นความน่ารักของเด็กครับ ทารก ยังทารกอยู่ครับ นี่ครับ มาแล้วครับ มาแล้ว ตามอย่างเดียวครับ
มิ่ง มิ่ง
ไปแล้วครับ ไปหาแม่แล้ว ไปหาแม่แล้วครับ น้องมิ่ง ดูครับ ใต้ท้องแม่ แม่หวงครับ ไม่อยากให้เขาใกล้ครับ ก็ยังจะแย่ง อยู่ครับ ตามแม่เขาจะกินอ้อยครับ เจ้าอ้อย แม่ไม่ให้ครับ นี่ครับ
มันใส่ก็หัน ก็นั่นละเขาสิพายบ่ได้พายก็มา
นี่ครับ ก็จะปล่อยให้ กินนม นี่ครับ ก็มืดแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องพลาย ทองสุขด้วยนะครับ สวัสดีครับ